เรื่องราวต่อไปนี้สร้างจากเรื่องจริง ในสงครามโลกครั้งที่ 1 ปี 1914 ถึง 1918 ทหารอเมริกันร่วมรบไปกับกองทัพฝรั่งเศสและกองทัพอังกฤษในปี 1917 เพื่อต้านการรุกรานของกองทัพเยอรมัน พวกเขาเชื่อมั่นว่าเป็นการต่อสู้ให้โลกปลอดภัยเพื่อประชาธิปไตย เขตเมอร์สฝรั่งเศสปี 1918 ติดดาบปลายปืน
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 ติดดาบปลายปืน ติดดาบปลายปืน
ติดดาบปลายปืน
ไปเลยประจันบาน ไป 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 ประจันบาน
ไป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 
จัดมา
บุกมาข้างหน้า
บุกไปบุกไป
ไป
บุกไป
ไป ไป ไป
บุกไป
ไปเลยไปเลย
ตามไป
ไปเหลือ
ลุ
ยออกไป บุกไป ลุยอย่าให้เหลือ
ลุยเข้าไปเลย
ไปเลยไปเลย
ลุยเข้าไป
ลุยลุย ไป
ไป
ไป บุก ลุย
ลุยต่อไป
บุกแล้วไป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  ไปเลย
ลุยเข้าไป
ไม่ต้องหยุด
ข้าใหญ่เรือ
ลุกไปลุกไปลุกไป
ไป ไป จัดมา ประชิดตัว
ลุยลุยลุยไปเลยไปเลย
ไปลุกไป
ไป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  ไปอย่าหยุด
ไป ขับไว้ต่อไปขับมันออกไป
ผู้กองไปกระหน่ำปืนกลพวกนั้นแล้วถล่มซะ
รับทราบครับ ตามผมมาเร็วเร็ว
ขึ้นไป ไปเลย
ไอ้เยอรมันแห่งซวย
ไปบุกไปบุกไป บุกไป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 
เร็วเข้าพวกเราพร้อมหน่อย ลุยลุยเข้าไป
ลุยไปลุยเข้าไปที่11 นาฬิกาที่11 นาฬิกายิงเลยยิงเลย
บุกไป
ดูแลทหารตรงนี้ด้วย
ไปบุกไป
รักษาพื้นที่การยิงด้วยรักษาพื้นที่การยิงด้วย
บุกไปเลย พวกนั้นอีกสองโจ
ยิงเลย
หลบไประวัง
ชื่ออะไรพลทหาร
พลทหารโคโทชินสกี้ครับ
ดึงไกมาก่อนจะใส่กลับไปใส่กระสุนซะ เหมือนฝึกพื้นฐานนั่นแหละ ดันไกไปข้างหน้า ตอนนี้ก็พร้อมยิงแล้ว ประจำตำแหน่งไว้พลทหารโยเดอร์ ให้โคโทชิสกี้คุมตรงนี้ไว้
ครับผู้การ
หมอบลงหมอบ หมอบลงก้มหัวต่ำ
ที่หมวดคุณกลับมา ขณะนี้เราตั้งแนวรับไว้ที่เขตพยาบาลเรียบร้อยแล้ว อย่าให้มันแหยมเข้ามาได้นะครับ
ถอนกำลัง ถอนกำลังรวมพล ยิงตอบด้วย ยิงตอบด้วย ได้ยินไหม ท่านครับมันฝ่าแนวเราไม่ได้ กำลังไปหาแนวของผู้กองแมคเคิลตี้ มันกำลังตลบหลังเราครับ
เดี๋ยวกำลังเสริมทั้งหมดให้ไปช่วยผู้กองแมคเมอร์ตี้ไป ขบวนเช็คให้ต้านเอาไว้
หมอบลง หมอบลงก้มหัวต่ำๆ
บุกไปบุกไป
หมอบลงก้มหัวต่ำๆไว้ ถอยก่อนถอย
กลับมาที่แนวก่อนเร็วๆเข้า
ไปยังชั่ว
ไปเรื่อยๆ บุกเข้าไป
ลุย
ไปเลย
ไปเลย
ไปฝั่งซ้าย
เดี๋ยวหน่อยลุยเลยลุยเลยลุยเลย
ทุกคนเร็วหน่อย
ลุยไปเลยลุยไปเลยเร็วหน่อยเร็ว
ใส่ไปเลย
เร็วหน่อยพวกเร็วเข้าเร็ว
หน่อย
เร็วเข้าเร็ว
หน่อย
ไป
ลุยลุยยันเอาไว้ยันเอาไว้ ลุยเลยเดินหน้าอย่างเดียวเร็วเข้าลุยเลย
เดินหน้าอย่างเดียวลุยลุยเลย เลยลุยเลย
ลุย
ลุยอยู่ไหน
เยอรมันเฮงซวย
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไม่เสร็จฉันแน่ มาเจอกันหน่อยสิเว้ย
อยู่ไหน
ออกมาเลย
หามัน
ออกมาเลยเยอรมันเฮงซวย
มา เลยเยี่ยมมาก
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
หาที่หลบ
หลบแล้ว
หาที่หลบเร็ว
เข้าที่กำบัง เข้าที่กำบังเราหลบก่อน
ไม่ดูเลยเว้ย
หลบก่อน
ไม่บ้าอย่างนี้วะเนี่ย
หลบก่อนหลบก่อนเข้าที่กำบังแล้ว
เร็วเร็ว
หลบก่อน หลบก่อน
หลบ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 
หมอบก่อนหมอบก่อน
เสนารักษ์
หัวซ่าๆอยู่ได้หมอบเร็วสิ
เราต้องพาไปเต็นท์พยาบาลศูนย์พาคนเจ็บเข้าที่กำบังด้วยด่วนด้วย
หมอบลงซิ
แล้วหมอบลง
หมอบแล้วหมอบแล้ว
หมอบอยู่ได้หมอบ
หมอบลง เอาที่กำบังเร็ว แล้วเข้า
รีบเข้าที่สิ
หมอบลงเดินไปไหนแล้วนะ
รีบเข้าที่
อะไรอ่ะ
เฮ้ยหมอบ
ไหม รีบเข้าที่
ลงเร็วหาที่กำบัง
มานี่มาถึงนี่
บ้าไอ้กันวะ
พลทหารริชาร์ดอยู่นี่ครับ
เอาละประจำตำแหน่งไว้ ระวังให้ดี ระวังไอ้พวกเวรในตลบหลังเราด้วย ผู้หมวดมากับผม
ยิง
ยิง
ยิง ยิง ยิงมัน ยิง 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 เร็ว เร็วเข้าบุกเลยไปถล่มไอ้พวกเวรนั่นกันไป
ไปเลย
ประจันบาน มาสิวะ เข้ามาเลย มา เข้ามาสิวะเข้ามาเลย
ป้องกันแนวไว้ ป้องกันให้ดี ป้องกันแนวเอาไว้รักษาแนวไว้ อย่าให้มันเข้ามา
ลุยเข้าไปเลย
เข้าไปเรื่อยๆลุยเข้าไป ไอ้เฮงซวยไอ้
ยิงแบบนี้จะถูกได้ไงอะ
ลุยเข้าไปเลย บุกไป
ไปบุกไป
ลุยไปเลย
แลกกันเลย แลกกันไปเลย
โอเคนะ
โอเค
เอ้ย
ไอ้พวกวายร้าย วายร้ายจากนิวยอร์ก
ผู้การวิเทอร์ซี่ ทหารทุกคนจะได้รับการเลื่อนยศและได้รับเหรียญ อ้าวแล้วกองพันที่เหลือไปไหนหมด
จากเกเดกี้แทบไม่เหลือซากให้ฝัง หน่วยของโมเชงอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ผมส่งเข้าไปหาทางฝรั่งเศสที่ท่านบอกว่าเป็นปีกของเรา
เป็นการสูญเสียที่ยอมรับได้
ผมรับไม่ได้ครับ
ผมเข้าใจความรู้สึกที่คุณมีต่อลูกน้องดี
ท่านว่ามีทัพคอยหนุนปีกของเรา และท่านสั่งให้ลูกน้องผมโจมตี ท่านบอกว่าเสบียงจะตามมาติดๆซึ่งก็เปล่าเลย แบบนี้ท่านยอมรับได้เลยครับ
ใช่ผมยอมรับได้ที่เราสามารถทะลวงแนวของเยอรมันได้เพราะคุณรักษาที่มั่นเอาไว้เป็นหอกข้างแคร่พวกมันผู้การคุณทำหน้าที่ได้เหลือเชื่อมาก คุณมีลูกน้องให้ห่วงแค่600นายผมมี20,000นายที่ส่งไปรบ ผมก็ต้องทำใจ ผมให้รถมารับลูกน้องคุณกลับพวกเขาแหกนรกขึ้นมา
ท่านไม่รู้หรอกว่าเขาเจอกับอะไร หรือสิ่งที่เขาทำได้หรือไม่ได้ เขาดีกว่าท่านมากท่านนายพล ดีกว่าผมมาก พวกเขาดีอยู่แล้ว
คุณกับนายทหารของคุณขึ้นรถผมไปก็แล้วกัน
ผมรับไม่ได้ครับ ผมจะอยู่กับลูกน้องของผม
ผมเข้าใจดี
ทหาร เราจะกลับกันแล้ว